สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสโรชินีศรีธรรมา วันนี้เราจะมาพาเยี่ยมชมการทำหมอนขิดที่ตำบลศรีสุขค่ะอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ก่อนอื่นขอคุณพ่อคุณแม่แนะนำตัวก่อนค่ะ
ครับสวัสดีครับกับผมนายสุภาพบรรณกิจ ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองอีตื้อหมู่ที่10ตำบลศรีสุขอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
ค่ะ นางบัวบานสุวรรณธาดารักษ์ ตำแหน่งทำหมอนขิดค่ะ
ค่ะขอทราบที่มาที่ไปของการทำหมอนขิดหน่อยค่ะ
ครับอันดับแรกชาวบ้านหนองอีตื้อครับตามวิถีชีวิต แต่สมัยก่อนเนาะแบบชาวบ้านก็ใช้หมอนอยู่แล้วครับสำหรับรองหัวเวลานอน ก็เลย มองถึงความจำเป็นครับอันดับแรกนี้ก็ทำทุกครัวเรือนแหละครับ ทำไปทำมาก็รู้สึกว่าจะเวลาเป็นงานเป็นบุญประเพณีครับเกี่ยวกับประเพณีต่างๆในเขตพื้นที่หรือว่าในเขตท้องที่บ้าน ชุมชนเดียวกันนี่แหละต้องการมากครับเป็นจำนวนมาก ก็เลยมีแนวความคิดรวมกลุ่มครับเกี่ยวกับการทำหมอนขิก เพราะว่าแต่ก่อนนี้ต่างคนต่างทำแต่ละครัวเรือนแต่ต่อมาครับก็ มีแนวความคิดใหม่รวมกลุ่มกันตั้งเป็นกลุ่มหมอนขิก บ้านหนองอีตื้อหมู่ที่10ตำบลศรีสุขโดยมีคุณแม่สำรองบรรณกิจ เป็นประธานกลุ่มครับนี่คือที่ไปที่มา
แล้วก่อนจะทำเนี่ยมีวิธีขั้นตอนการเตรียมการยังไงบ้างคะ
อันดับแรกครับก็ประชุมครับ เรียกประชุม คัดประธานแล้วก็ มีคณะกรรมการดำเนินงานและก็สมาชิกในกลุ่ม เกี่ยวกับการทำหมอนขิก โดยเฉพาะ เป็นสตรีครับเพราะว่างานนี้เกี่ยวกับสตรีโดยตรง ครับก็เอาผู้ที่มีฝีมือและใจรัก ครับเข้ามาร่วมเกี่ยวกับกลุ่มหมอนขิกครับ
ค่ะสำหรับการเตรียมของก่อนการมาทำหมอนขิกมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
สำหรับขั้นตอนการเตรียม การทำหมอนขิกครับก็คงจะเป็น คุณแม่บัวบานสุวรรณธารารักษ์เป็น ผู้ชี้แจง ครับเกี่ยวกับการเตรียมการครับ เรียนเชิญครับ
ไปเอามันเป็นผ้าที่เป็นม้วนที่เขาส่งขายบ้านเราเขามีกลุ่มเย็บไอ้นี่ เราก็ไปรับเขามาแล้วก็ เอามายัด
เอามาแจกกลุ่มเก็บก่อน
เราเอามา เอาจากเขามาเป็น ทีละเป็นแพ็คใหญ่เลยนะ
อ๋อ
ทีละเป็นพันๆ
ต้องมาตัดเอาหรือว่ามาเป็นแบบ
เขาตัดเขาไปรับมาแล้วเขามาตัดแล้วเราจะได้เป็นลูกแบบนี้
อ๋อค่ะ
เสื่อเขาจะได้มาเป็นอย่างนี้เป็นแพ็คใหม่เนี่ย เสื่อ เราก็มีหน้าที่ยัด ส่งเขา ขั้นตอนของเขาอะ
อ๋อค่ะแล้วมีวิธีการขั้นตอนการทำ ยังไงบ้างคะ
นุ่นนี่เขาเอามาจากเหนือเขาโรงงานเขามาส่งที่โรงใหญ่นน เขาไปปั่นก่อนเราฆ่าเชื้อแล้วเราก็ เขาจะส่งเข้ามา ให้เรายัด ที่ยัดมันก็มีแค่นี้
อ๋อค่ะยัดด้วยมือหรือว่ามีเครื่องคะ
มีเครื่องค่ะ
อ๋อ
มีเครื่องเสร็จแล้วเราก็มาเข้าหน้าด้วยมือตัวเอง แล้วก็ส่งไปแพ็ค
อย่างนั้นรบกวนคุณแม่ช่วยพาไปชมขั้นตอนการทำด้วยนะคะ
ค่ะ เชิญค่ะ วิธีการเขาทำเขาก็เอานุ่นเข้าไป ในถังนั้นพอปั่นเสร็จ มันก็ เราก็มีที่เหยียบตรงนั้นนะมันมีที่เหยียบอยู่นะ ไหนไหม ปั่นลมมาใส่ถังเพราะว่ามีนุ่นในโน้นนะนุ่นจะมีอยู่ในถังแต่แล้วเขาจะยัดเข้ามาอย่างเงี้ย
การบริหารจัดการการจำหน่ายแล้วก็ราคานี้อยู่ที่ยังไงบ้างคะ
ครับการบริหารจัดการ กลุ่มหมอนขิกครับ อันดับแรกก็คนในชุมชนครับ เวลาเป็นงานเนาะงานบวชงานบุญ หรือว่าเป็นงานต่างๆก็จะเป็นของชำร่วยครับฝากของฝากอย่างนี้แหละครับใบหนึ่งก็ตกอยู่25 บาท
สอง เออ
นี่100บาทชุดนี้ครับ
ชุดนี้100 บาท ถ้าเขาส่งก็
ราคาครับราคาส่งก็
90 บาท
อ๋อ
90ครับ
จะได้หมอนสี่ใบแบบนี้
4ใบ
สี่ใบ
ใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็มีตามโรงงาน ร้านอย่างก็ห้าง
ร้านรับส่ง
ร้านรับส่งครับก็จะรับเป็นประจำ
เขามีโรงงานรับประจำ
อ๋อ
อันนี้
มีที่ส่งไปขายด้วย
มีที่ส่งมีครับต่างจังหวัดครับ
มีค่ะ อ่า
ค่ะวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับหมอนขิดของเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า